ซื้อหมูมาครับจากร้านพี่แบงค์ครับ1 กิโลครับผม
ใช่กิโล150
ครับทีเด็ดครับนี่เตรียมก่อน
อ่ะรวมเลย
ใส่ลงไปครับ
เดี๋ยวเราตำนี่ก่อนตำไอ้โมนี่ให้ละเอียดก่อนเราก็
แม่น เดี๋ยวใส่ก่อน
สี่
ใส่แม่
ห้า
เอาใส่หมดเลยเนี่ยพอละเฮ้ย
ลาไปเหี้ยแล้วก็พอเหลือน้ำมันเราจะทอดนี่ ไข่เยี่ยวม้า
แม่นครับต่อไปก็ทอดไข่เยี่ยวม้าครับ
ไข่เยี่ยวม้าเซตเราเริ่มใส่ไปหมดเลยบอก
โอ้
เพราะว่าเราทยอยใส่
เราต้องทยอยใส่เพราะว่าเนี่ยครับ
เป็นแต่ก็ถ้ามันเป็นแต่ก็คอมเมนต์ให้ตัวใครใกล้กินแบบดิบๆอ่ะคอมเมนต์ให้ ใช่4-5แล้วแต่งให้ก่อน
โอเค โทษ
อ๋อ
โอ้ย มาครับอาจารย์ครับนี่ไข่เยี่ยวม้า
โอ้ยดูสีตาจะอี้มันอร่อยเนอะตะกี้รักกินกันมาสองคนละ
ครับ ที่แรกเหม็นนะ
โอ้โห
เอาเรื่องครับ นี่ครับยินดีทุกคนครับตอนนี้ครับผมมาอยู่ที่บ้านผมนะครับในรอบหลายปี
นี่ครับ
<laughs> ครับจากร้านพี่แบงค์ครับ1 กิโลครับผม
ใช่กิโล150 โอ้ยพี่
นะครับคลิปนี้ครับโอ้ยโอ้น้ำหมูเดี๋ยวก่อนเนอะโอ้ต้องขอสมาภัยนะครับ คลิปนี้ครับจะมาทำเมนูเด็ดกันนะผม
นี่
นี่ครับ
คลิปนี้ต้องให้อันนี้ทำ
นี่ครับนี่อันนี้ผมมีเนี่ยครับทีเด็ดครับนี่
ไข่เยี่ยวมา
ไข่เยี่ยวม้าครับผม ไข่เยี่ยวม้าป่ะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวทำการตำพริกนอนบอลเนาะ
เนี่ย
แล้วไอ้กะเพราที่เขาทอดตอนไหนดิเพราะกันเอาเดี๋ยวตำเตรียมก่อน
พอ อ่ะรวมเลย
ใส่ลงไปครับ
เดี๋ยวเราตำนี่ก่อนตำไอ้โมนี่ให้ละเอียดก่อนเราก็
แม่น
ไอ้อันนี้
โอเคครับตามต่อไปผมจะความมันจะเลือกครับ เดี๋ยวใส่ก่อน ใส่แซม
สี่อ่ะห้า
เอาใส่หมดเลยเนี่ยพอละไม่เผ็ด
ลาไปเหี้ย
เดี๋ยวถ้าใส่เยอะนี่มันจะเผ็ดครับเพราะว่าผมไปลาบจำตรงตำแตงครับ
ลาเลย ลองย้อนไปดูคลิปอันเนี้ย
มัน ลองย้อนไปดูนะครับแต่ตอนเนี้ยยังเดี๋ยวขี้มันลงด้วย <laughs> ยังดองมาอยู่
ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็แสดงว่าคลิปพันลงละ
แม่นครับ รอติดตามครับ
เริ่มทำกะเพราเลยเอาไข่เยี่ยวม้าขึ้นทำกะเพราต่อ
โอเค ตอนนี้พริกเราเสร็จแล้วครับแต่อย่าใส่พริกแห้งเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเผ็ด
นะ
โอเคต่อไปครับตอกไข่เยี่ยวม้าครับได้ก่อน
ครั้งแรกว่ะ
ได้ก่อนวะอันนี้ ครั้งแรก
ครั้งแรกว่ะไอ้เหี้ย
ค รับในการปอกไข่เยี่ยวม้าครับแต่มันก็มาตั้งครับปอกไข่ต้มปะ นั่นหรอ
เชี่ย ดูดี
เมนครับด้วยนะ <laughs> เมนนะ
สำหรับเพื่อนเหม็นนะ
นี่ครับต่อไปก็ทำการปอกไข่เยี่ยวม้าเสร็จแล้วต่อไปก็ทำการหั่นครับ นี่ผมให้คุณบอลเป็นตากล้องครับ เขาปัดเดี๋ยวแม่งอันนี้มันดำขึ้นเรือ
โอ้โหวันนี้แม่งเยลลี่ป้ายเกิงแล้วหั่นสี่ไง หั่นยากเหรอเนาะ
หั่น โอ้ยากนะ โอ้โห หั่นยากเว้ย
แต่
หั่นยากเว้ย
เฉพาะคนเลย
ใครมาชอบ ใครมาชอบ คือมาชอบแล้ว แต่ผมกับน้องบอลนี่ยังกึ่งๆ กลางๆ อยู่
ว้าย กลิ่นแบบแย่มาก
อื้อหือ กล้องชัดอยู่เนาะ นี่ นี่ ครับ นี่ เออ นี่ เออ ดี กล้องมันโฟกัสฮะ นี่ อันนี้สวย นี่ดำขึ้นอย่างใดเนี่ย
เนี่ย
อื้อหือ
รู้สึกว่าเวลาทอดเสร็จมันเหมือนไข่ดาวนะ
แม่น เออ อันหอมก็ได้ เอ้า ใครฮู้
ผมโมโหเหมือนกัน
มันชุบเดียว วันช็อตอะ เนี่ย นี่อันก็ไปได้ ไปได้ ดำของมันอยู่แล้ว
ไม่เปลี่ยนนั่นอยู่แล้วเขา
มา นี่ โอเคครับ
เดี๋ยวรอน้ำมันหมูละลาย
เดี๋ยวเราทำการทอดใบกะเพราครับผม
นี่ สีอย่างสวย
ในกล้องนะ คลิปนี้น้องบอลเป็นตากล้องนะครับ
น้องบอลถ่าย
น้องบอลถ่ายอะ เบิร์ดเนี้ย
แม่น ไอ้เบิร์ดเนี่ยลำรอ ถ้าเบิร์ดเนี่ยบอกเลย ฝีมือแม่ง
อ๋อ กลัวมันจะมั่นใจอะเนาะ
เออ พอน้ำมันกระเด็นเว้ย
เออ มันเป็น มันบอยมันเป็นน้ำอะ
ดี
น่าเสียง
ใส่เลย เสียงเพียงไม่ได้ ไงแล้วเหรอ
มันเป็นน้ำด้วยเนาะ ใครก็ใกล้ ใครก็ อ๋อกลัวน้ำมันกะ
แน่นอนกะไอ้
โอเค เดี๋ยวใส่น้ำหนักเลยก็ได้ นี่
นี่ ใส่เลย
เอาละครับ จะได้กินหรือว่ายังไงก่อนแล้วแต่ไปรอตามเรื่องนะครับ นี่
ขอซอสแป๊บนึง
ขอซอสก่อน ซอส
อ่ะ เส้นแรก
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มกรอบแล้วครับ เริ่มกรอบแล้วครับ เดี๋ยวทำมา เดี๋ยวค่อยสต็อป ตอนนี้ก็ถ่ายชิวๆไว้ก่อน
ชิวๆ
เฮ้ย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ตอนนี้ก็ใส่เพลง
ถ่ายใกล้เลย ถ่ายใกล้เลย มันมาแตกแล้ว เดี๋ยวมันจะไหม้ครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ครับ
ใช่ มันจะไหม้อะ มันไหม้แล้วตะเกียบ
อุ้ย เกือบแล้ว เกือบได้กินไหม้แล้ว
น้ำตาลจั๊วะเลยอะ นี่น้ำมันที่เหลือเดี๋ยวเฮาเก็บไว้นี่ก่อน เฮาเก็บไว้ทอดไข่เยี่ยวม้าตวย
โอเคครับ
ไข่เยี่ยวม้าจะได้กลิ่นกะเพรา
ไป
ไงอะ ติดไหมอะ เอาติดนี่หว่า
ติด ติด
ใส่เลย
โอเคครับ
ไม่
ทดลองละหนึ่ง
ได้ ได้ ได้
ได้หน่อย ได้หน่อย ขี้เสียวมันติดหม้อครับ ใช่ครับ
ก่อนเนี่ย เฮาละไว้สักกำ เอาหันหน้าไหมล่ะ
แป๊บนึง ไปหันหน้าตอนกิน ช่วงนี้จะถ่ายแน่ก็ได้มาถ่ายแล้ว เมื่อกี้เขาหันได้ แต่ไอ้แบงค์อะเป็นคนบอกตรงเนี้ย
แต่ไม่หอม บ่ฮู้ว่ามันได้หรือยังเนาะ เนาะว่าก่อ พี่ว่ามันได้ หันเดี๋ยว น้องหันในเฟซได้แบงค์แม่งอันนี้นะ แม่งจี๋เลยเว้ย แต่สี
เฮ้ย นี่ครับ นี่ ถ้ากล้องมัวก็โฟกัสหน่อยก็ได้ นี่ เพราะว่าพี่ที่ตัดอยู่เหี้ย ใช่ ก็นะพี่ทายแล้วก็ปัดตัดเหี้ยพี่ลงเนี่ยโคตรลึกอะ
ได้อยู่หรอแบบถ่ายแบบบ่ต้องตัดไง
แต่มันเงาเกินเลยกะเงา
เดี๋ยว
เงาแก้วหน่อยอะใช่ฮะ นี่ นี่ครับ
เนี่ย่
นี ปั๊บปั๊บดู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 
กำลังฮ้อนๆให้แบบ
นี่เรียบร้อย ช็อตเด็ดครับ
ใช่
ฉากเด็ดเฮ้ยฉากเด็ดช็อตอู้เดี๋ยว
สูตรนี้เป็นสูตรของไอ้เบิร์ดทั้งนั้นเลย
สูตรผมเองครับนี่ ที่นี่น้องบอลเป็นลูกมือครับเป็นตากล้องให้
แมน
นี่ครับ เมื่อกี้ผมทำการใส่พริกแห้งเพิ่มครับนี่
นี่ สีมันเลยอย่างกัน
โฟกัสหน่อย
นี่โอ้โห
นี่ครับโอ้ตกหน่อย ใส่ได้
กลับมาใส่เลย
โอ้โอเค
เอ อ
นี่ถ่ายใกล้ๆเลย
นี่หอย
โอ้หอมหอมหอม
หอยต้อนอย่างเหรอ น้ำมันหอมเนาะ
น้ำมันให้หมูเนี่ยหมูจากร้านพี่แบงค์ครับ1
นี่
กิโล
1 กิโล150 บาท
ได้เหรอราคาได้เหรอ
ได้แกโค
ถ้าได้ก็บอกได้ได้ก็บอกได้โอ้โหใส่หมูครับนี่
นี่ ไปเลย
ใส่กำน้อย
ใครไปทำจะอ่านพี่โห
นี่ถ่ายใกล้ถ่ายใกล้ถ่ายใกล้ถ่าย
ใส่กำน้อยใส่กำน้อยดีกว่า
เออเออเออ
ไอ้เบิร์ด กระเด็นพี่
โทษโทษโทษ
ใกล้ๆใส่เนาะอุ้ย
สวย สวย
โอเคครับนี่ รอเดี๋ยวให้ไอ้เบิร์ดลวนเชฟเบิร์ด
เดี๋ยวก็คนไปครับคนไปเลย โฟกัสก็เลย
ตรงนี้โอ้
คาใจเนาะคาใจไหม
แน่นอนกาโคตร
คาใจฮะ
นั่นเหรอ
ฮะแม่น้ำใส่น้ำล้างโคก
เนี่ยน้ำล้างครก
ที่ยินว่าน้ำต้มโคก
นั่น เออ ขึ้นหมอไว้โอ้ยอย่างนั้นละ
โอเคพอละใส่น้ำใส่นี่ เป็นตัวที่ตัดแล้วนี่น้ำมันทำไม นี่
ใส่น้ำล้างโคกเข้าไปหน่อยก่อน ดูสีน้ำโอ้โหย
นี่โอเค นี่เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวต่อไปปรุง
Let's go ซอสหอยซอสหอย รสดี
ต่อไปครับ
แล้วก็ MSG
ซอสหอยนางรมนี่มันจะดำมันจะลำตรงนี้
เนี่ยใส่นักๆเลย
นี่ โฟกัสเลย
ของอร่อย
ต้องหาบอกชิดหลอกกัน
กล้องมือใหม่ไง
เออ โทษทีครับกล้องมือใหม่ครับกล้องมันก็เลยเรื่องปกติ
พอแล้วพี่
โอ้ไอ้สัตว์ ไอ้อย่างมันใส่นักล้ำผมที่ดีนะ
แม่งเอ้ยเชี่ยคนลำเฮ้ยแบบ
หน่อยหน่อย
นี่
สูตรผมนี่จะออกเค็มๆหน่อยครับ
เรานั่นเอง
ขาดไม่ได้เหมือนกันครับ
โมโนโซเดียมกลูตาเมต
โมโนโซเดียมชื่อวิทยาศาสตร์
ใช่
นี่เห็นปะมันกลุ่มมันจะมาแซ่บเลย
แม่งแฟตบังพี่
เห็นไหม
หน่อยดิ
นี่
เออฮะนะ
กล้องปิ้งเหรอ เออผมปิ้ง
แล้ว
เนี่ยเวลาเขาอยู่ด้วยกันหลายคนนะสมมติถ้าอยู่กันหลายคนต้องจิ้มนี้
แต่ถ้าคนเดียวจีมพี่
จางดูเบ้ย
ขาดยังน้ำปลาไง
ถึงน้ำป่าถึงซอสหอย
ชอบบอกว่าจาง
มีจางครับจางน้ำป่าจางเกลือ
จืด
จืดได้เลย พอครับ นี่ครับ ร้อนจริงจัดเลย
โอ้โห
ฮ้อนลวกปากตายนะพี่
ฮ้อน เป็นไงพ่อง
เกมเว้ย ต่างครับ ใส่นี่พอแล้วครับ ยังมีหวาน
เออ น้ำมันหนืดขึ้น เหมือนเฮาใส่แป้งนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันบ่ใจ้แบบหนืดขนาดนั้น
พอแล้ว พอแล้ว น้องกะเพราใส่ลงไป มันยังไม่ น้ำมันออกแหมเลยเนี่ยเฮ้ย ว่าต้องใส่แล้วน้ำอ่ะ
เดี๋ยวเฮาจะคลุก
คลุกเลยครับ
ถ้าคลุกแล้วเดี๋ยวเฮาอย่างเดี๋ยวถ่ายหื้อดูแหมรอบ รอโอกาสคลุกก่อน
โอเค
คลุกอะ คุกกิ้งอะ
สาม สอง หนึ่ง ครับ มาครับ มาครับ นี่ ใกล้เข้าที่ละ ใกล้เข้าที่แล้วครับ
น้ำเริ่มงวดแล้วเนอะ
มา ติดแก๊สเรียบร้อย
ไปเนี่ยปกติก็บ่เกยน้อยเลย
ไม่ใช่ว่าหวังให้คนดูนะ
อุ๊ย
ปกติมันก็เป็นความชอบผมอยู่แล้ว
ปกติมันกิ๋นนักอยู่แล้วเฮาอะ บ่ แบบต้องเวลาเนี่ยอย่างต้องจัดเต็มไง โอ้ย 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 โฟกัสจัด โอ้ย
น้ำไหน บนป่อถูพื้นเหรอครับ ถูให้เปิ้นถูป่ะ อ้ามเปิ้นถู อ้ามเปิ้นถูครับ มันติด
นัวมันพูดอีก
แม่มาตัวถู
มาครับ จัดจานครับ นี่ นี่ไข่เยี่ยวม้า
นี่ โอ้ยหันดู
จัดงามจัดงาม
สีตาจะอี้มันอร่อยเนอะ ตะกี้ลักจิ้มกั๋นมาสองคนละ
ทีแรกเหม็น ทีแรกเหม็นครับ ทีแรกเหม็น
ทีแรกโคตรเหม็นเลย
เนี่ยบอกแล้วมันคนละฟีลแล้วระหว่างสุกกับดิบอะ
แต่
เดี๋ยวลุงชีกับปากกินใหม่
<laughs> ได้อีกอะเนาะ
โอ้ ปากกิน
ยังก็หอยแมลงภู่ นี่ต่อไปก็พระเอกเฮาเลย
ต่อไปพระเอกครับ นี่ครับ กะเพรากรอบครับ ใส่ลงไป นี่ โอ้โห
โอ้ย
เอาเรื่อง เอาเรื่องครับ
หมอใส่หมดไว้ก่อน
โอ้ นักไปก่ะ
เรียกอะ
เรียบร้อยครับ
เฮ้ย เดี๋ยว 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 ก็ว่าอยู่ลืมอะไรอย่าง
ครับ ต่อไปเอาพริกตกแต่งครับ เอาครับ ชื่อพริกอะไรวะบอล
พริกจินดา
เออ พริกจินดาครับ พริกจินดา ไอ้เขาบอก เออ
หมอเอามาตกแต่งไปได้ ความจริงบ่กิ๋นหรอก
นี่ โอ้ โต โต ดูครับ สีสันครับ อื้อหือ
โอ้ย เจ็ดโด
โอเคครับ
กิ๋นไหมเนาะ
กิ๋นออก กิ๋นออก นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเอาการชิมก่อนนะครับ ไหนน้องบอล
ชิมแล้ว นี่จอน
เดี๋ยวทำการตั้งกล้องครับ นี่
นี่เลย
เฮ้ย ล้างมือสองรอบ เหี้ย ไหนมา หมอชิมก่อน หมอชิมก่อนครับ นี่ นี่เป็นลูกมือตากล้องครับ นี่ พี่จะกินก็ได้ผมว่านะ
มากินนะ
นี่
มาตกแต่งจานให้
ก็พอก่อน นี่ อื้อหือ เป็นได้ เป็นได้ เป็นได้
อืม
มาครับมากินข้าวด้วยครับ มาครับผม
โอ้ย
มาครับมาครับ
อ่ะพี่มากินข้าว เจ้านี่ข้าวเตี้ยง
นี่ นี่ข้าวข้าวสองพี่นะ
เหมือนกันนี่แหละ
หรือยัง
ลองดู
กะเพรามันสับไหมป่ะ
อืม อืม
มันคอยไหมคุณ
มันคือไข่เจียวเลยเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ไข่เจียวไข่ดาว อุ้ยอร่อยอร่อย ลองทำได้โซนนี้จริงเมนูเบสิกแต่อร่อย
อร่อย เป็นเมนูแบบของอร่อยวะ เต่งก่อน
ใช่คนทั่วไปทำได้ง่าย ง่ายสะดวกรวดเร็ว เนาะเจอเข้าเซเว่นแล้วเราไปซื้อขวด
มันจะจางผมเชิงเพราะว่าเดี๋ยวได้ใส่น้ำตาลดีแล้วที่มันใส่อีกอย่าง
มันจะมาเหมือนหมูกระเทียมที่เขาเนี่ย
รสชาติจืดนิดนึงยังถือว่ายังดีกว่าเราปรุงแล้วเค็มเยอะนะครับเพราะว่า
แต่
ระหว่างเราปรุงมันเค็มเราจะแก้ไขอย่างไม่ได้
อืม
เราแก้ไขอะไรไม่ได้ พี่รู้สึกพี่ยังติดใจต้มตีหมูมันนั่นหรือเปล่า
เนี่ย
ยาไก่แห่จิ๋วนั่นนะ
ได้ถ่ายคลิปอ่ะ
อะไรอะ
ลงอ่ะ
บ้านจิ๋วบ้านลุงนายบอก
อืม ว่า มันเจ้าว่าสงสารนะบัลลัม นี่ดูโอ้โห เฮ้ย เมนูนี้บอกไอ้แบงค์บอกต้องลองให้ได้
ถ้าไอ้แบงค์ดูอยู่นี้ถึงนี้ยัง ต้องเพิ่มน้ำปลาหน่อยหนึ่ง
ยำเจ้าพี่เจ้า
เนี่ย
อืม
แค่พี่
แม่ง เทไว้ให้แล้ว ขอแห้ง
ถ้ากินข้าวมื้อมันก็ปึ๊ก
อ่ะ
พอไข่เยี่ยวม้ากรอบ นี่เนี่ยมันนึกนะ นึกว่าการอะไรเนี่ยกะเพรา1 กิโลอะ สายแบงค์มันแนะนำ
แต่ไอ้แบงค์โชว์เปิ้นก็เลยกึดได้ ไอ้แบงค์เนี่ยกะเพรานี่นี่หว่าไข่เยี่ยวม้านี่หว่า ทีแรกอ่ะเปิ้นน้ำลายสอตั้งแต่อยู่บ้านมาละตั้งแต่หันเนี่ย
แนะนำครับว่าให้เอาแป้งกะเพรากรอบต้องเอาแหม1,000แต่พันนี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะอะไรเลย
ใช่มันควรแห
ไม่ใช่
นี่เลยนี่ อืม อืม ฮ้อน ตึงฮ้อนตึงเย็น ลวกปาก อร่อย อร่อยอร่อยดี
คือน้องบอลเอาน้ำจิ้มไก่กับซุกี้ผสมกัน
ได้ ไม่ ตอนแรกอ่ะ มันแบบขึ้นหรอกแต่พอผสมไปปุ๊บลองกินดูเฮ้ยมันก็ลำเนี่ยลองดูลองดู เนาะ อาจจะมีเสียงจ๊อบแจ๊บหน่อย เพราะว่ามันลำจริง
เขาหาแป้งจิ้มหนักแล้วหมดเลย เขาใส่ซอส หนักละเจ็บมันกับเลยท่านอยู่
มา
หาใส่หนักเลย หายากเนาะ
<laughs> จู่ๆก็ dead air แล้วทุกคน มันมีอย่างอู้กันแล้วแต่เกีย
มันจะอิ่มแล้วเหรอ
มันอิ่มเว้ยมันอิ่มแล้วแบบเฮ้ย มากอะ
จะเต็มไหม
เวลาเนี่ยมาแน่นอนนะ
ติดตามครับคลิปหน้าอาจจะมีทีมงานมากินด้วย ไหนๆก็มาแย่บ้านพี่แล้วแย่
คลิปนี้ดูโอกันไปก่อน
คลิปนี้ก็แนวครับสองคนไปก่อนครับ ซอบๆไปมันจะ
มัน
เหงาหน่อยมันจะเหงาหน่อย
ดึก แม่นมันดึกแล้ว และแหมอย่างอ่ะบางคนอ่ะพ่อแม่เขามือออกมาเนาะเมื่อค่ำเมื่อคืนนี่เนาะ <coughs> อายุบ่เกินตั้งแต่15เนาะเขาบ่แย่เพิ่งออกเนาะตามบ้านเจิญมาแอวนะเนาะ
จริงแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยไหว
อิ่มแล้วเนาะ นัก
ฝากพี่ฝากข้าวนะ ยาอิ่มคือยุติครับ
นะเขา
ถ้าฝืนกินเนี่ยฮะ
เออ เดี๋ยวหากมันจะพุ่ง น้ำจิ้ม อร่อยเลย มันอร่อยจริงเนาะ ที่ลองเกิดอ่ะกินแล้วแบบ เดี๋ยวไปเจ๊สเต็กไอ้สเต็กโดนด่าตายเลย ไอ้อันเนี้ยหมูกระทะเนาะ ได้ฮะ เอาน้ำเหรอ เดี๋ยวค่อยแบ่งมา ดีร่างกาย ตึงร่างกายเลย เนี่ยได้มา 5 วัน มาปาใส่กะเพราบ้านพี่นี่เรียบร้อยเลย ตะบะแตก
มา
โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ
ใช่
ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกตัวนะครับ
สำหรับวันนี้ก็กัด
กัดแล้ว
อิ่ม มีสองคน โอเค
คำว่ากัด กัดก็แปลว่าอิ่ม
เนี่ย ภาษา
โคตรอิ่ม
กำเมืองไทยคิดวันละคำเหรอ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายผม
ในการนี้
ขอบคุณที่ติดตามครับ
ขอบคุณติดตามครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
สุขภาพแข็งแรงครับ
บาย
ครับผม